คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับกับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผมให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชม ในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่ สิบเอ็ดนะครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดนะครับผมเราก็ผิดแค่งวดเดียว ผิดวันที่สามนะครับไม่เข้าเลยนะครับที่สามไม่เข้าสักตัวนอกนั้นเข้ามาตลอดนะครับเข้าโต๊ดบ้างเข้าสองตัวบนบ้างเข้าสองตัวล่างบ้างนะครับผมไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องก็ถือว่าเข้าดีนะครับ สำหรับงวดที่แล้วแอดมินก็ให้เด่นเม็ดเดียวก็อยู่ที่หนึ่งนะครับเข้าเต็มๆเลยสายวิ่งสายรูดหนึ่งก็จะเข้าบนเลยไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าฝั่งลาวก็จะเอา ศูนย์หนึ่งเป็นเกณฑ์บนนะครับก็ เอฟ ซี พี่น้องก็ดีดีใจทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับสำหรับเม็ดเดียวของเรานะครับ สำหรับเลขที่ออกนะครับหกสี่สองแปดศูนย์หนึ่งนะครับหกสี่สองแปดศูนย์หนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับสำหรับเม็ดเดียวของเรานะครับก็ขอแสดงความดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ สำหรับหกสี่นะครับสปป.ลาวจะเอาเป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับสองแปดนะครับเว็บสี่ตัวของไทย นะครับจะเอาเป็นเกณฑ์ล่างนะครับ สำหรับงวดที่สิบเอ็ดก็มาลุ้นกันนะครับผมนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับผมเนาะของลาวพัฒนาที่จะออกเต็มสูบนะครับ ออกเต็มสูบก็คือสัปดาห์หนึ่งนะครับจะเอาอยู่ประมาณสัก สามครั้งนะครับผมจะออกสามครั้งนะครับแต่ออกแต่ก่อนออกสองครั้งนะครับก็คือวัน วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะครับผม ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงออกตั้งแต่วัน เดือนตุลานะประมาณวันที่ยี่สิบนะครับตุลา ยี่สิบก็หลังจากวันที่ยี่สิบก็เป็นออกเดือนละ วันละสัปดาห์ละสามครั้งนะครับผมก็นับได้เมื่อเดือนตุลาก็สิบครั้งนะครับสำหรับเดือนนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วเนาะยี่สิบห้าก็เป็น ยี่สิบหกก็ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองจะอยู่ราวๆสิบสักสิบห้า สิบหกครั้งเนาะ โอ้ยน่าจะ ประมาณนั้นนะครับผม แอดมินกะกะดูแล้วน่าจะประมาณสัก สิบห้า สิบหก ครั้งนะครับที่จะออกอ่าก็ตามลุ้นกัน นะครับผมว่าจะออกกี่งวดนะครับผมสำหรับของวันเดือนที่ออกสองครั้งนะครับผม เดือนที่ออกอ่าอาทิตย์ละสองครั้งนะจะมีเต็มที่เลยก็คือ เก้า ครั้งต่อเดือนนะครับถ้าเดือนไหนมียี่สิบแปดก็ประมาณสัก แปดครั้งต่อเดือนนะครับหวยลาวพัฒนาจะออกอ่าเดือนนี้มาลุ้นกันนะครับก็มาลุ้นด้วยกันนะครับวันที่ยี่สิบหกตัวเลขที่แอดมินให้จะเข้าต่องวดไหม นะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ โอเคนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสนะครับ เอามานำเสนอเอามาออกอากาศ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับสำหรับสูตรแม่นๆนะครับผมก็ลองรับชมดูก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผม ก็เพิ่งมีโอกาสก็แม่นนะสูตรนี้ใช้ได้เฉพาะ หวยลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับสำหรับ ฮานอยแล้วก็หุ้นใช้ไม่ได้เลยนะครับใช้ได้สองสูตรคือสูตรกำลังวันนะครับสำหรับรัฐบาลไทยก็เข้าดีนะครับงวดนี้เข้ามาตลอดเลยนะครับสำหรับงวดวันจันทร์ที่หนึ่งนะครับพฤศจิกาก็เข้าเก้าห้าห้าเก้าล่างนะครับ วันที่สิบหกนะครับพฤศจิกาก็เข้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับเอ็มนี้ก็ให้ตัวเด่น ก็เป๊ะๆเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม สำหรับวันพุธนะครับผมรัฐบาลไทยจะออกวันพุธนะถ้าชื่นชอบก็เอาไปจับคู่จับวินเลย วันที่หนึ่งวันพุธนะตรงกับวันพุธนะวันที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งธันวานะครับถ้าจะเอาไปจับคู่ก็ตามนี้เลย สำหรับออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับผมนี่นะครับผม โอ้แปดสองสองแปดลืมไป ลาวพัฒนาออกแปดสองสองแปดนะครับสำหรับไทยเป็นเกณฑ์ล่างแอดมินจับได้หนึ่งก็เจาะนะครับผมหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับก็เข้าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับโอเคนะครับตัวเลขเด่นแอดมินก็คัดลงแล้วนะครับผมอ่าสำหรับตัวเลขเด่นนะครับ ของ อ่าก็มีหกนะครับงวดที่แล้วโอหกสี่ หกสี่สอง แปดศูนย์หนึ่งนะครับงวดที่แล้วนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมเลขในตารางก็จะมีเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสามเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดนะครับก็คัดออกมาแล้วนะครับผมตามสูตรเม็ดเดียวนะครับก็เจาะเน้นๆเลยนะครับก็มาดูกันเลยนะครับกับตัวเลขเด็ดเม็ดเดียวนะครับ สำหรับเม็ดเดียวงวดนี้ให้อยู่ที่ศูนย์นะครับสายวิ่งสายรูดรูดศูนย์นะครับสูตรคำนวณออกมาได้ศูนย์ก็จะเจาะสามคู่นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็จะเจาะสองคู่นะครับสำหรับคนงบเยอะก็อ่าสามคู่เลยนะครับเจาะออกมาคัดพิเศษประกบคู่เรียบร้อยนะครับก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะครับ ประกบคู่เด่นๆนะครับก็จะมีศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ก็เด่นนะครับศูนย์ สองก็รองนะครับสำหรับคนงบปานกลางรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเม็ดเดียวเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเม็ดเดียวสายวิ่งสายรูดๆนะครับเพื่อความชัวร์ นะครับ โอเคนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับสำหรับเลขในรางมีหกตัวนะครับแอดมินก็จะให้ลองสองคู่เหมือนเดิมก็จะเจาะให้สามเหมือนเดิมนะครับก็มาดูชุดรองนะครับรองตัวที่สองก็ให้รองอยู่ที่ศูนย์นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบศูนย์นะ ลองลองอยู่ที่ รองอยู่อันดับที่สองก็อยู่ที่หนึ่งอ่าผู้ผิดผู้ถูกกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เด่นๆก็จะมีสอง หนึ่ง แปด หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งนะครับก็จะมีแปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดตัวเด่นนะครับสำหรับคนงบน้อยสำหรับปานกลางก็ห้า หนึ่งนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมให้ลองอยู่ที่หกนะครับอ่าก็ไม่หลายคู่ก็ประกบคู่เรียบร้อยก็จะมีศูนย์ หก หก แปด หก หนึ่งนะครับก็จะมี ศูนย์ หก หก ศูนย์ หก แปด แปด หก หก หนึ่งก็ต้องลองนะครับผมอันนี้ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเจาะมาได้อย่างนี้นะครับผมประกบคู่งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะเม็ดเดียวนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่เอฟวงกลมให้นะครับผมแล้วก็สามารถคัดเลขเรื่องในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขในตารางนะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องนะครับจับคู่จับวินได้เลยนะครับถ้าชื่นชอบนะครับ อ่ะก็มาไปกันต่อสำหรับชุดสามตัวนะครับก็คัดออกมาแล้วนะครับประกบคู่ได้แล้วก็จะมีหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งแปดศูนย์แล้วก็ศูนย์หกแปดนะครับสำหรับตัวเลขชุดสามตัวครับ สำหรับชุดเด่นสี่ตัวเด่นๆก็จะมีแปดหนึ่งศูนย์ห้า สองหนึ่งแปดศูนย์ แปดศูนย์หกแปดนะครับสำหรับตัวเลขเด่นชุดสี่ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลก็จะกันไว้เยอะนะครับก็จะกันให้แค่สามคู่ก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หก หกนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัว ที่ชื่นชอบนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบก็เข้ามาแล้วประมาณสิบงวดนะครับผมมีสิบเอ็ดงวดถ้าชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรวิ่งบนสูตรวิ่งล่างเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรมา เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับพร้อมๆกันนะครับถ้าชื่นชอบสูตรวิ่งบนวิ่งล่างนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมวันนี้ก็ขอให้เข้าสามตัวตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ